เราเริ่มจากการทำสมัชชาสุขภาพนะครับทำเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะนะครับว่าเราถ้าเราจะปฏิรูปเรื่องของการเรียนการสอนสำหรับบุคลากรไม่ว่าจะเป็นแพทย์พยาบาลทันตะอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยมันจะต้องเป็นยังไงบ้างต้องทำยังไงบ้างนะครับสิ่งหนึ่งที่เห็นจาก มติที่เราพยายามเราเห็นพ้องต้องกันก็คือว่าการเรียนรู้จากท้องถิ่น การให้ท้องถิ่นมีส่วนร่วมนะครับเพื่อให้บุคลากรหรือนักเรียนที่มาเรียนเนี่ยนะนักเรียนที่จะเป็นแพทย์เป็นพยาบาลต่อไปเนี่ยเข้าใจพื้นที่เข้าใจสภาพปัญหาพื้นที่ ทั้งหมดเนี่ยเวลาทำงานเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นการเชื่อมระหว่าง ระบบการศึกษากับระบบสุขภาพให้มันเป็นสอดคล้องเป็นเรื่องเดียวกันเป็นปัญหาเดียวกันจะทำให้นักเรียนเราเนี่ยมีความพร้อมที่จะเป็นบุคลากร มีสอดคล้องกับความต้องการของพื้นที่นะครับที่ทั้งหมดนะฮะ สำหรับวันนี้เนี่ยที่เรามาเนี่ยเราก็จะไปเห็นว่าในพื้นที่จริงๆแล้วเนี่ยความเป็นบริบท ผมเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นภูมิปัญญาที่มีอยู่ในพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นการดูแลตัวเองที่เขามีอยู่หรือวัฒนธรรมบางอย่างที่มีอยู่นะครับซึ่งผมคิดว่านี่เป็นจุดหนึ่งที่ คนที่จะเรียนคนที่จะเป็นหมอเป็นพยาบาลคนที่จะเข้ามาดูแลสุขภาพของพื้นที่เนี่ยต้องทำความเข้าใจนะครับบางครั้งต้องประสานแล้วก็เชื่อมเขาเรียกว่าเป็นการเชื่อมโยงให้ความเคารพกับ วัฒนธรรมที่อยู่ท้องถิ่นด้วยนะครับว่าท้องถิ่นเขาดูแลแบบนี้แบบนี้ เราในฐานะที่เป็นเรียกว่าเป็นบุคลากรวิชาชีพเนี่ยจะเข้าไปเสริมไปเติมยังไงบ้างนะครับผมคิดว่านี่เป็นจุดดี ถ้านักเรียนสามารถนักเรียนหมายถึงว่านักเรียนแพทย์หรือนักเรียนพยาบาลเนี่ยสามารถเข้าใจถึงสภาพปัญหาของพื้นที่ว่าเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้ในส่วนของพื้นที่เนี่ยที่เรามาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าที่นี่มีลักษณะเฉพาะนะก็คือว่าเป็นพื้นที่ชนเผ่า ถ้าเข้ามาดูแล้วเนี่ยไม่ใช่ชนเผ่าเผ่าเดียวฮะเป็นชนเผ่าหลายเผ่าที่เขาอยู่ด้วยกันแต่มีการเชื่อมโยงทางวัฒนธรรมมีความแตกต่างกันทางด้านศาสนานะครับแต่ไม่ได้แตกแยกคืออยู่ด้วยกันนะอยู่ด้วยกันแต่สิ่งหนึ่งที่เห็นก็คือมันมีการเชื่อมโยงวัฒนธรรมแต่ละชนเผ่า มีการเชื่อมอยู่ด้วยกันนะครับแล้ววันนี้เขาก็สะท้อนเรื่องของ สิ่งที่เขาไปรับบริการทางด้านสุขภาพในโรงพยาบาลเองก็ตามเนี่ยเราก็จะเจอส่วนที่เรียกว่ายังเป็นช่องว่างหรือเป็นแกลบอยู่บ้างนะครับโดยเฉพาะเรื่องของผมเรียกว่าเป็นเรื่องของการติดต่อสื่อสาร การพูดคุยสื่อสารซึ่งสะท้อนจากที่เราพูดคุยกับชาวบ้านที่นี่